ทางในมืด กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพอกันอีกแล้วก็ส่องสาวจิ๋วบ้านนาตอนเช้าๆนะคะ พี่น้องค่ะช่วงเช้าๆพี่น้องสิพากันไปใส่บาตรเนี่ยพอคนมาใส่บาตรเทโพอยู่ถนนนะคะ ว่าจะทันหรือเปล่าตอนนี้มันไกหกเจ็ดโมงเจ็ดโมงย่างแล้วนะพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปทำบุญน้ำกันนะคะ พี่น้องวันนี้
แม่ไปใส่
ไปใส่บาตรลูกเบิงน้องเด้อไปทำบุญนะคะตอนรับปีใหม่นะพี่น้องค่ะ
แม่คือกำไปนำ
เดี๋ยวเราไปทำบุญโดยกันนะคะมื้อนี้ ติ๊บเดียวบ่พอสบอ
ใส่ แม่
เอาสองติ๊บก็ได้สะไป
โอ้ยย
ไปในติ๊บหนึ่งพอเขาโจกไว้สองติ๊บ ไปตะควันชิบทัน ออกนี่ได้
เด้อย่างบ่ไป
นี่ออกเฮือนนั่นปะวันเฮือนนี่
ฮะ
แต่ละเช้าก็ออกนี่
เออก็ออกดีแล้ว ปีก็ได้
ฮะ
ปีก็ไปนี่แล้วไป
ไม่ยัง
เป็นบ้า
เอาคือสิล่มใส่หัวนะลูก เบียร์กันสิไปไปแล้วผมจองว่า
ไปพี่น้องบ่ทันพี่น้องไปใส่บาตรยายควรขับควรสบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
ไปพี่น้องนะครับไปใส่บาตร
ไปไหมยายไปไป
เรียนบ่ทัน
เออ
แม่ใหญ่ทีละ
ท่านอะไร ท่านอะไร
แม่ใหญ่ก็สิไป
เราสิลงวัดเราสิได้ยินพี่สั่ง
เออแม่ใหญ่เราบ่หัวไปใส่บาตรเทโพ
จนกูเอิ้นแล้วก็บ่ได้ยินจนประดมบอกกูเรา
อืมใส่บาตรเทโพก็คือเขาใส่อยู่ตามถนนนะพี่น้องเพิ่นจะวิ
แล้วแล้วเราก็นักปานน่ะเนาะ
เออ
หาเขายังบ่ได้น้ำเลย เขายังบ่ได้น้ำเลย
บ่ได้เอาเงินสั่ง
น้ำเอาได้ขวดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
มาเลย
ใส่บาตรที่แรกว่าสิไปคัดลงวัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่น ยังพ่อมาใส่บาตรเทโพ
เอา เอาเนี่ยไปใส่ตู้เย็นไว้ไม่เพิ่นเออได้แล้วแต่งบ่ได้ลงแล้วมาแต่หัน
เออ เอาเครื่องจังหันพอดีถือเพนถือจังหัน
เออ ถืออย่างนั้นถือเพลนกะฟ้าให้เนี่ยแต่
เอาเครื่องลงใส่
มีแต่มากะเมื่อนะ
เอาเครื่องลงปลาไว้แล้วอยู่วัด
มีแต่เอาไว้เพลนบัดนี้
แต่ว่าเนี่ยพ่อน่ะเพิ่นใส่บาตรอยู่หนทางแล้วเพิ่นก็มาซันเขาอยู่วัด
เพิ่นก็มาซันเขาอยู่วัดแล้ว
โดยเฉพาะเนี่ยพ่อบ้านเฮาแต่ว่าเนี่ยพ่อบ้านอื่นเพิ่นก็
แม่ยายจันไปแล้วหมวย
ไป
เออไปกลางบ้านเลย
คันคอยากยาก พี่น้องบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่บ้านสาวจิ๋ว คันคอหยาบยากสิเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
กินน้ำเย็น มากินน้ำเย็น
เบ เขาเจ้าก็นั่งถาปูสาดบ่หากบ่มีสาด
อืม ห้ามบ่มีสาดขาดถือ
พ่อใหญ่แล้วก็
แล้วก็นั่งไปเลยแหละ
ติดกำลังขึ้น
ได้มาแล้ว สิลงวัดรีบๆบ่ได้ยินหยังเนาะ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ไข่
นักแห้งได้เฮ็ดไปดินักแห้งผมมีให้บอกผมมีลูกเด้ให้มีลูกยังมีลูกบอก
อืม นี่พี่น้องบรรยากาศตอนเช้าเช้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปทำบุญร่วมกันนะวันนี้นะคะ
ยายยายมานำมาขอก็บ่มา
พี่น้องคะ ขอให้ได้บุญทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป สาวจิ๋วบ้านนานะคะ พี่น้อง
ไปจิ้วมาเหาะแล้วเนาะ
อย่าคูมาแล้วพี่น้อง
ไป เฮ้ย
<laughs> ไว้อย่าคูมาแล้ว
มันมามาไว้เอิ้นแล้วได้จิ้ว
อย่าคูมาแล้ว
มันมาแล้วมาไว้
อย่าคูมาแล้ว
แล้วได้ยินได้ชู
ผู้
เอิ้นแล้วได้ไหม
เฮาก็นั่งแถวนี้แหละ
เอิ้นแล้วได้ไหมจิ้วแล้วบ่ได้ได้ยินได้หัน
ท่านอยู่ดอกนี่เด้โอ้ยท่านอยู่ไกลอยู่
ฮะ
ไกลอยู่เพิ่นเฮาก็ใส่เออ
ท่านบ่ เอิ้นแล้วได้เด้ เราบ่ได้ยินเด้อ
<laughs> ย่างไว้เลยเด้อยาย
มึงแน่ล่ะเอิ้นเอิ้นแล้วแน่ละ
ยายไข่ยันเราบ่ทัน <laughs> ยันไม่เท่าไข่บ่ทัน เออคนก็มาโมมาทานหลายหันน้ำในเฮาก็บ่ได้เอาบ่ได้ซื้อซะ
โมมาโมไปก็โมทานไปก็ใส่ ทำบุญลงตาตักบาตร มุนะยายให้ดูผู้คนสิลงวัดบ่ได้ยินหยัง
นี่แถวไข่ แถวไข่
ยาย อันไม่เท่าอันนั้นแม่ที่ยายจริงนะสิลงวัดดิบๆแกจะลงเจงว่าบ่มีไผไม่ใหญ่ไก่แล้วสิลงวัด มานั่งคอยก็บ่มาจนอารมณ์บอก
มีแต่เอาไว้อันหนึ่งไว้ใส่อันไว้อันนั้นจะมัน
เพิ่นสิลงวัดดิบๆมาก็บ่มาอารมณ์จน
อย่าน้ำเอาไว้เจ้าหน่อยลงใส่ บาลาย ฮะ เอาไว้ในน้ำยาเขานะจับไว้ใน
เพิ่นก็หันหน้าไปวัดพุ่นแล้ว
จับออก เออให้จะจิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คนหลายอยู่เด้ โอ้ยอยู่เพิ่นยาพอ โอ้ยฟ้าวแล่นมากเลย ย่านไม่เท่าไข่บ่ทัน <laughs> พาแล้วแล่นพาไม่เท่าไข่แล่น เนี่ยพ่อกำลังมาพี่น้องอันคนบ้านเฮาก็หลายหลายพี่น้องเอามาใส่บาตรโยนทางเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่เด้อพี่น้องเป็นวันพระใหญ่นะคะ คนก็มาหลาย พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง
กระต่ายเนาะ มันออกมามันไกลแต่มันบ่มักนั่น
ปิ่นไปทางนั้นโป๊ดเหลือมคักอะไรได้นี่ พระอาทิตย์โทดีสองหนาอืม
มา อืมมาทางนี้บ่บ่อยากเห็นแหละ
<laughs> ปิ่นมาทางนี้ได้อยู่ถ่ายรูปไปพี่ พี่ ได้อยู่คันปิ่นไปพูดแล้วมันสะท้อน ปิ่นมาพี่เลยขาวจั๊วะหมดแล้ว <laughs> พอดีแดดส่องนะ
เอออัน กล้องหน้ากล้องหน้าบ่
อืม อืม อืม
เออกล้องหน้าเลยได้
ได้ อ่าบิ
แจ้งแล้วครับ
ปิ่นมาบิ
<coughs>
เหลื่อมนะพันยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพอกำลังมาพี่น้องจะจิขออนุญาตทำบุญใส่บาตรกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาทำบุญรวมกันนะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องคะต้อนรับปีใหม่นะพี่น้องคะขอให้ได้บุญร่วมกันกับสาวจิ๋วนะวันนี้นะคะ พี่น้อง
ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้มีโชคให้มีชัยเงินก็ไหลนองทองก็ไหลเข้าเด้อ นอนหลับก็ได้เงิน
บาลอนชาแนลพี่น้อง เอ้าคือบ่ใส่สูทใส่บาตรคือหมู่
บ่ได้บ่ได้ตั้งใจมาพอดีพอดีมา
ไม่ได้ เหรอ
พอดีเห็นเพิ่น
อ๋อ
ตักบาตร
บ่าวลอนเพิ่นมาเวียกแล้วเพิ่นเห็นตักบาตร
เออก็เลยได้
เทโพตักบาตรอยู่ริมถนนนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นก็เลยไม่ได้เตรียมของใส่บาตรมาใช่ไหม กลับสบายดีเด้อค่ะ พี่น้อง <laughs> มาทำบุญนำกันเด้อพี่น้องต้อนรับปีใหม่เด้อวันนี้
เนื่องในโอกาสส่งท้าย
จ้า
เนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงมุดทุกคนนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ อันนี้คุณลุงกากของเรานะปิ่นหน้ามาหน่อย
สบายดี
<laughs> เออ มาทำบุญนะคะ พร้อมด้วยครอบครัว วันนี้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันนะพี่น้อง
ร่วมกันเด้อ ไข่ตุ้นมึงน้ำล้างมึงน่ะ
มาก็มาทำบุญด้วย <laughs> พี่น้องมาทำบุญ ตักบาตรอยู่ริมถนนเขาเอิ้นว่าอาณาตักบาตรเทโพนะพี่น้องคะ เมื่อนี้เป็นวันพระใหญ่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะพี่น้อง ใกล้จะมาถึงในอีกสองซัมเมอร์นี่ละพี่น้องก็จะฮอดปีใหม่แล้วพี่น้องก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้านะคะ พี่น้องคะนี่เราก็มาได้ทำบุญร่วมกันนะพี่น้อง วันนี้ขอให้ได้บุญร่วมกันทุกๆคนนะคะ ที่เห็นคลิปสาวจิ๋วบ้านนานะคะ พี่น้องขอให้ได้บุญได้กุศลร่วมกันเด้อค่ะเด้อ อากาศก็พอดีอุ่นๆเพราะว่าแดดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยแดดออกเลยดิ พอดีอุ่นๆบ่ได้เอาเด็กๆมานำมื้อนี้เพราะว่าฟ้าวเด้
อืม
ถึงถือเพลถึงจังหันกับปานนั้นนะ
อืม
ก็เลยฟ้าวก็เลยบ่ได้เอาเด็กๆมานำ อืม เฮาแล้วก็ฮุบใส่ฮุบใส่บ่เห็นแม่ขาวมื้อนี้ฮุบใส่บ้าไกลๆไปเลย
บ่
บ่พอ
โอ้บ่เป็นหยังทำได้ก็ได้ทำนั่นแหละบุญเนาะ
บ่เห็นแม่ขาวบ่เห็นแม่ซี ฮุบใส่บ้าไกลๆนึงบ่เห็นแม่ซีบ่แล้วบ่พอ
อืม
โอ้พ่อใหญ่คือหล่อแท้น้อพ่อใหญ่แต่งตัวหล่อแท้
หลายสายยาวเลย
แต่งตัวหล่อแท้น้อเพิ่นมื้อนี้ เย็นเย็น มือก็อยากสั่นๆนะคะพี่น้องเพราะว่าอากาศเย็นเด้อ
แดดออกมาก็เริ่มอุ่นแล้วแหละมันเย็นน้ำหมอกคือนะ เข้าหนาวแล้วแหละ นี่เริ่มน้ำเย็นมา
นั่นดิแนมเห็นบางอย่างเพราะผู้คนนี้
โอ้ถ่ายอยู่บ่โอ้ยคนโอ้คนเบิ่ง
คือหาก็เห็น
นี่ไปนี่เพิ่นจะได้ตากล้องนะฮะ
ฮะแม่นเนาะ
ไปเบิ่งกันเด้อ
เอาเพิ่นฮักกะมาหรือจังใดน่ะ คนน่ะฮักกะมาก็มีบ่ บ่ว่าอันแม่ยชื่อแม่ยายแก้วฮักกะมาบ่หรือจังใดคือฮักกะเห็นนาง โอ้ยบัดนี้ก็เฮาจะไปหยาดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยลืมหยาดน้ำไม่ได้นะ เดี๋ยวสจิวไปหยาดน้ำก่อนเด้อพี่น้อง
โนปาจินนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอานาปากันติ สาธุสาธุเนาะ ก็เจริญพรพ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยม ชาวบ้านคันธจารย์เนาะเออ ก็คือว่ามื้อนี้อาตมาก็ได้มาจาก
เห็นอยู่เห็น
วัดขึ้นธรรมพระเนาะ
ทางบอกทาง
เนื่องจากว่า วัดขึ้นธรรมพระไปจัดงานปฏิบัติธรรม
นี่ได้ลูกอันนี้นะของป้านี่บ่ไปหยาด
เอามาแต่ไสเลย
มื้อนี้ก็เลยได้มามีโอกาส
เองว่าสิลงวัดเองมาพอเห็นเต็มอยู่บนทางโตเราบ่โทรบอกเอง
มาบิณฑบาตอยู่บ้านคันธจารย์เนาะ มาฮอดมาถึงแล้วก็ดีอกดีใจเนาะพอตนญาติโยม
เองว่าสิลงวัดอยู่ใด แล้ว
มาเห็นความสามัคคี
เอ้านางฟ้าน่ะบ่ลงมาบ่
ของออกตนญาติโยมชาวบ้านคันธจารย์ของเฮาเนาะ
โอ้ยเพื่อมันสิทัน มันบ่ช่วยหดหน้าหดตา
บ่ได้ยินประกาศตอนใด
อาตมาก็บ่มีสิ่งใดมาตอบบุญแทนคุณเนาะ
บ่ได้ฮู้
นบนะแม่ลูก
นอกจากคำอำนวยอวยไส้
สบายดีพี่น้อง เปิดอยู่แหละเถาคือ
ให้พร
โอเคพี่น้องสำหรับการใส่บาตรเทโพในมื้อนี้กะอิ่มบุญอิ่มกุศลกันนะคะพี่น้องคะมื้อนี้กะอ่าเป็นเป็นวันพระใหญ่พี่น้องเป็นวันพระใหญ่เนาะแล้วก็เฮาก็ได้มาตัก
เป็นมือกล้องนะจ๊ะ แม่ บุญหอดยอดเกี่ยวเด้อเฮ้ย สิได้มาใส่ห่วมกัน
ก็บ่ได้หลาย
บุญเอ้ยทำบาตร ทำบุญบ่ได้ทำบา
ทำบุ ยัง
โอ้ยว้าวผิด
ทำบุญ
ทำบุญ
พี่น้อง
ยังสิมาทำบา
ตักบาตรเทโว
เออทำบุญตักบาตรโอ้สาวจิ๋วก็ว่าผิดว่าถือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่า
ตอยู่อุกอ่างเด้
อันมันเย็นหั้นนะพี่น้องอากาศมันก็หนาวนี่โนนก็บ่เต็มอิ่มพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เพราะว่า ถ่ายคลิป
มันยังเอาพ่อของหมอนี่ห่วย
โอเคพี่น้องเอ้ย สาวจิ๋วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะสาวจิ๋วก็ขออวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปสาวจิ๋วบานานะคะ
แม่น
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆในปีใหม่นี้นะคะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะโอเคค่ะ
สาธุให้ถูกแหน่เด้อ <laughs> แชร์
สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวจิ๋วในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ
แต่เจ้าเห็นข่อยจับมาอย่างเมื่อกี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายพี่น้อง
สบายดี เออ